มา วันนี้เรามาทำ drip แบบ Paragon ใช้อุปกรณ์ Paragon นะครับในการ drip ธรรมดาแบบสกัดร้อนนะครับผม ตัวนี้พับกระดาษนะครับถ้าเป็น Paragon นะครับมันจะมีลูกบอลกลมๆใช่ไหม เราก็ต้อง ทำการตัดปลายให้มันเป็นแบบสามเหลี่ยม นะครับ นี่อย่างนี้ เข้าไปเลยแล้วก็มีอุปกรณ์พิเศษในการ กดนี่ การใส่น้ำก็ต้องพอดีนะครับเพื่อให้การไหลของน้ำไม่ขาดแล้วก็ เป็นสายน้ำที่ต่อเนื่องนะครับ ใส่น้ำเยอะเกินไปก็ไหลแรงควบคุมสายน้ำไม่ได้นะครับตัวนี้ก็คือปัจจัยหนึ่งที่ ทำให้เรา drip ไม่ smooth นะครับ ที่จริงกาแต่ละอย่างเนี่ยคอไม่เหมือนกันนะครับมันก็จะทำให้การ drip มา การควบคุมสายน้ำก็ไม่เหมือนกันนะครับนี้อาจจะเดี๋ยวอาจจะต้องแบบทำคลิป ส่วนนี้แยกอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้แบบละเอียดอีกหน่อยนึงนะครับตัวนี้เราจะใช้กาแฟเป็นปีโป้ blend เป็น signature blend เหมือนกันนะครับ special blend นะครับตัวนี้ออกบลูเบอรี่นะครับ เช่นเคยในการ drip กาแฟปกติแล้ว วิธีการ drip ของผมจะใช้กาแฟ15 กรัมนอกจากจะพิเศษจริงๆก็จะปรับ น้ำหนักให้เป็น18 กรัมนะครับแต่อันนี้เราจะ15 กรัมก่อนนะครับเป็นแบบ drip ratio ปกติเป็น ratio 1:15นะครับ ปีโป้ก็เป็นกาแฟ wash process นะครับการ process กาแฟก็มี หลายๆ process นะครับจะมี dry process wash process แล้วก็ honey process เนาะที่เป็น process หลักๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีมาก็จะเป็นพวก anaerobic process ก็แยกไปอีกละเป็น dry ไป honey อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราใช้ Comandante นะครับ23 คลิกนะครับเพื่อในการทำให้สกัดออกมาให้ flow rate ของมันเนี่ย ทำให้แบบ bright นะครับจะไม่ทึบมากนะครับ ออกสว่างสว่างนะครับ ซึ่งการไหลของน้ำก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้กาแฟ เข้มข้นแล้วก็ จืดนะครับ ซึ่งถ้าบดหยาบเกินไปก็จะ จืดนะครับสกัดได้ไม่เยอะนะครับถ้า บดละเอียดเกินไปมันก็จะทึบนะครับ กาแฟที่สกัดมาก็จะเข้มข้นมากเกินไป ดื่มยากนะครับ บดจน ฟรีอย่างนี้นะครับ ในการสกัดกาแฟเพื่อเสิร์ฟให้ลูกค้าสามารถ นำ fragrance หรือว่าการบด แห้งแบบนี้นะครับให้ลูกค้าดมก่อนก็ได้นะครับ ลูกค้าก็จะได้ กลิ่นตอนแห้งด้วยนะครับเป็นอโรมาที่แบบอีกแบบหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะมี silver skin นะครับเนี่ยฮะตัวนี้ก็คือความขมฝาดนะครับ ตัวนี้ก็เป่าออก ตัวนี้ถ้าเราไม่ได้เสิร์ฟให้ลูกค้าก็เป่าใช้ปากเป่าก็ได้ถ้าทำที่บ้านเนาะ ตัวนี้ก็ทำการล้างกระดาษก่อนนะครับทุกครั้งนะ ถ้าเป็น wash process ล้างไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก dry process หรือว่ากาแฟที่มีความมันเงาในเมล็ดกาแฟมากนะครับ ไม่ต้องล้างก็ได้เพื่อจะให้ กระดาษซับมันของกาแฟด้วยนะครับ ตัวลูกบอล Paragon นี่จุดเด่นเขาก็ทำให้กาแฟมีความ balance ขึ้นแล้วก็มีความอโรมาที่ชัดเจนนะครับแล้วมีความหวานนะครับการสกัดของน้ำที่ผ่านจาก Paragon คือ Paragon จะเย็นจัดนะครับมันทำให้กาแฟที่สกัดออกมาไม่สามารถจะสร้างกรดไปเพิ่มมากกว่านี้แล้วนะครับทำให้อโรมาทุกอย่างและรสชาติ flavor ทุกอย่างจะลงมาในโถและเก็บ ความชัดเจนของรสชาติและกลิ่นได้นะครับอย่างดีนะครับทำให้ body กลมๆนะครับ balance มาก โอเค ตัวนี้ เราใส่ผงกาแฟเข้าไปที่เรา นำกากออกแล้วนะครับเทเข้าไปเลย เกลี่ยกาแฟให้หน่อยนึงนะครับ กาแฟที่บดวันนี้23คลิกก็ ค่อนข้างจะหยาบไปนิดนึงนะครับแต่เราต้องการให้กาแฟไบรท์นะครับ แต่ถ้าต้องการให้หวานเพิ่มขึ้นหรือว่าให้หนักกว่านี้เราก็ละเอียดกว่านี้ปกติเราก็ ผมก็จะเริ่มที่20คลิกนู่นนะครับถึง23นะครับ โอเคอุณหภูมิน้ำ92องศานะครับเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตรงกลางนะครับ การสกัดของผมนี่จะเริ่มจากตรงกลางทุกครั้งนะครับเพื่อให้แบบสายน้ำเราเป็นแนวตรงแนวดิ่งลงไปนะครับ39กรัมนะครับ โอเค เห็นสังเกตน้ำแรกไหมครับมันจะมีความหนืดมากนะครับมันเหมือนชิลให้น้ำมันดี รู้สึกว่ามี body นะครับแล้วก็ รอบต่อไปเป็นรอบ2เพื่อสกัดความหวานครั้งแรกคือความเปรี้ยวนี่คือความหวาน ช่วงนี้สกัดไปเลยนะครับ ผมจะวนอีกแล้ว สังเกตผงกาแฟของผมจะ วนให้แบบรอบๆนะครับ เห็นไหม ทำให้ฟองอากาศที่มันแตกตัวออกมานะครับ 120นะครับโอเค เห็นว่าฟองตรง เทาๆเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ย มันจะเท่าๆกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้สกัดรอบนี้เราต้องการให้ Paragon สกัดความอร่อย แค่รอบ2นะครับ ตอนนี้เวลาคีบออกมาให้ระวังครับปกติมันจะดึงมาได้นะครับแต่ว่ามันจะทำให้กาแฟผงกาแฟเคลื่อนใช่ไหม ถ้ามือเราไม่นิ่งเนี่ยครับนะ เป็นเทคนิคอีกอย่างที่ผมใช้นะครับ แล้วพอน้ำกาแฟเริ่มเหือดนะครับเทลงไปเลยครับรอบนี้ เทจนไปให้มันปิ่มตรงขอบผงกาแฟนะฮะ แล้วพยายามดึง น้ำกลับแล้วก็เห็นไหมสายน้ำจะเบาขึ้น คราวนี้ก็วนอีกรอบหนึ่ง200แล้วรอมันปิ่มอีกรอบหนึ่งผมจะเพิ่มน้ำเข้าไปอีก30กรัม ช่วงนี้นะครับ ผมต้องการให้ผงกาแฟรอบสุดท้าย มันแช่ไว้นะครับ เพื่อต้องการให้มันฉ่ำ หวานขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะทำให้สกัดได้มากขึ้นนะครับ โดยที่จบที่230กรัมนะครับเห็นไหม พอผมทำรอบสุดท้ายตะกี้ มันเกือบจะเหมือนทุกครั้งแต่ว่ารอบนี้มันจะ แช่นานกว่าเดิมนะฮะนี่เห็นไหมกาแฟมันยังไม่ยอมลงนะครับ ตอนนี้2นาที39นาทีละ นะฮะผมต้องการแค่2นาที50นะครับตัวนี้ แล้วผมก็จะเอา เซิร์ฟเวอร์ออกมาเลย โอเคเราก็จะได้กาแฟที่เราสกัดมาแล้วนะครับ ทำไมถึงสกัดแค่ขั้นตอน1กับ2นะครับในลูกบอลตัวนี้นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าตัวลูกบอลตัวนี้มันจะดึงความอร่อยออกมาพร้อมกับความไม่อร่อยด้วยซึ่งในกาแฟเบรกที่3เนี่ย คือความฝาดกับความขมแล้วมันจะเป็นโน้ตทางชาละเราไม่ต้องการทางนั้นเราต้องการแค่1กับ2เพราะว่ามันอร่อยนะครับ จำง่ายๆคือ1กับ2คืออร่อยเปรี้ยวกับหวานนะครับนอกนั้นคือ ความจืดนะครับเราไม่ต้องการความจืดที่จริงแล้วเราสามารถจะจบที่200กรัมได้นะครับ อันนั้นคืออร่อยที่สุดนะครับพอสกัดมาแล้วเราต้องชิมก่อนทุกครั้งเพื่อจะเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ สว่าง body มา อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับผม ratio นี้นะครับผมคิดว่าอร่อยที่สุดและดื่มง่ายสำหรับผมแล้วนะครับตัวนี้ผมว่าลูกค้า happy แน่นอนครับหรือว่าเพื่อนๆที่นำไปสกัดก็ happy เหมือนกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เจนโรสเตอร์ก็มีหน้าร้านหน้าบาร์สามารถมาหยิบ ซื้อกาแฟได้นะครับผม พิกัดก็อยู่หน้ามอแม่โจ้เชียงใหม่เนาะใครไปใครมาแถวแม่ริมหรือว่าแม่แตงครับแวะมาได้ครับผมสามารถติดต่อมาสอบถามก่อนก็ได้ 0946028118 นะครับที่จริงแล้วเราก็มีคลาสสอน brewing กับพวก Basic Sensory นะครับสามารถสอบถามมาได้เพิ่มเติมนะครับคลิปนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับจะมีเกร็ดความรู้ดีๆอีกนะครับขอบคุณครับ